เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Grow a Garden นะครับเกมปลูกสวนในตำนาน วันนี้พี่โก้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับซึ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับก็มีบรรยากาศเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ Radio Active นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องเก็บแครอทนะครับไปส่งนะครับซึ่งมันจะมีมาเป็นครั้งๆนะเป็นกิจกรรมของแอดมินเป็นมินิเกมนั่นเองนะครับส่งตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามพี่โก้ฝากกดติดตามหน่อยนะครับและอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ นะครับนิดนึงนะฝากน้องๆเดี๋ยวจะมาสอนวิธีนะครับการซื้อนะครับผมของเหล่านี้ว่าเฮ้ยเราจะซื้อยังไงซื้อ kitsune นะครับผมยังไงแล้วก็ซื้อไข่นะครับนะครับมาฟักไข่เนี่ยอย่างไรนะครับผมพร้อมกับวิธีการซื้อแอปเปิล pineapple ด้วยใช่ไหมนะครับผมนะประมาณนั้นเลยหรือว่า maple apple นะจะไม่ได้แล้วเหมือนกันโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับเห็นไหมมีปรมาจารย์นะครับแห่งเซนเนี่ยปล่อยนะครับผมลูกบอลนะครับสีฟ้าออกไปนะครับซึ่งลูกบอลนี้นะครับมันจะไปสถิตอยู่ในผลไม้ของเรานะครับ นะครับ ชื่อว่า Transq อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ Transq อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับคือเหมือนกับแบบว่าพลังแห่งเซนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราต้องเก็บผลไม้ชนิดนั้นนะครับผมไปส่งเนี่ยนะครับผมเนี่ยด้านบนเลยนะครับผมชื่อมันจะเป็นสีฟ้าๆขึ้นที่หน้าจอของเรานะครับให้เราหาผลไม้นั้นที่ติดบัฟเนี่ยนะครับลูกมะพร้าวก็ติดเหมือนกันเห็นปะลูกสีฟ้าๆนะครับฟ้าออกน้ำทะเลอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคจากนั้นให้เราเอามาส่งตรงนี้นะครับผมมานะฮะ ซึ่งกดเมนูที่3ในการส่งนะครับถ้าส่งไม่ได้เดี๋ยวเราส่งมาอีกทีแสดงว่ากดผิดเมนูนะฮะโอเคเมนูที่3นะครับกดส่งไปปุ๊บเห็นป่ะนะครับพลังแห่งเซนก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับผมมันเป็นจำนวนเซนนะครับผมที่เราต้องกดนะครับเราต้องอยู่ในเกมแล้วก็กดกดกดเนี่ยไปเรื่อยๆหาผลไม้คือยิ่งเราปลูกเยอะยิ่งดีนะครับเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเป็นต้นมะพร้าวก็มีอยู่1อันนะครับเราไล่เก็บเรื่อยๆบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นสีทันทีนะครับเราต้องไล่เก็บเรื่อยเห็นป่ะนี่ไปที่ต้นมะม่วงแล้วอีก1อันเห็นป่ะเข้าไปแล้วนะครับสถานะนี้นะทานควิดอะไรสักอย่างนะครับ ทานฟิวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับโอเค จากนั้นลองเก็บไปดูนะครับถ้าเราเก็บไม่ติดบางทีมันอาจจะเข้าไปอยู่ในลูกอื่นนะ เนี่ยนะครับผมบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเก็บไม่ติดนะ กดแล้ว ถ้าไม่ติดเนี่ยมันไม่ขึ้นอะไรเราก็ตามไปใหม่เนี่ยครับผมว่ามันไปเข้าตรงไหนนะครับแล้วไปเก็บบริเวณนั้นเลยเห็นปะ ลูกบอลนะครับออกไปมาเข้าบริเวณแถวนี้อีกแล้วต้นมะม่วงอีกแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเก็บไว้หมดเลยแล้วกันลูกมะม่วงนี่ครับ ทั้งติดและไม่ติด เก็บให้หมดไปเลยนะครับผมหลังจากเราเก็บหมดไปแล้วโอเคไปครับ ทรานควิวเนี่ยครับ ไปครับ ไปส่งปรมาจารย์นะครับผมมาพระถังตรงนี้แหละนะครับกดอัน3ไปนะครับเห็นป่ะนะครับขึ้นอีกนะครับ ประมาณนี้เลยวิธีการเล่นนะครับซึ่งเราจะส่งไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีต้นไม้เซนเนี่ยงอกออกมานะครับซึ่งต้นไม้อันนั้นนะมันจะใช้ในการปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกสิ่งต่างๆนี่เห็นป่ะมาเข้าดอกไม้อีกแล้วนะครับผมขึ้นไปเก็บดอกไม้นี่แล้วก็เอาไปส่งนะครับส่งแบบนี้เรื่อยๆเลยจนว่ามันครบตามจำนวนเซนที่ต้องการนะครับผมประมาณนั้นเลย นะครับครบตามจำนวนเซนที่ต้องการโอเค ไปครับไปส่งอีกรอบหนึ่งใกล้แล้วนะตอนนี้นะครับไปได้ครึ่งทางแล้ว ส่งไปอีกนะครับเมนูที่3นะกดส่งทั้งหมดง่ายดีนะครับ ไม่ต้องยกใส่มืออยู่นะครับโอเครู้สึกว่าตรงนี้เป็นต้นมะพร้าวนะครับมีอยู่ด้วย นะฮะ ต้นมะพร้าวมีอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็กดเลย นะครับอันนี้ขึ้นภาษาจีนอยู่เลยเห็นป่ะ นะครับลูกยังเล็กอยู่เนี่ยแสดงว่ายังเก็บไม่ได้แต่เข้าไปแล้วเมื่อกี้โอเคเข้าบริเวณนี้เข้าต้นมะพร้าวด้วยนะเมื่อกี้เดี๋ยวสอยมะพร้าวด้วยไม้สอยเลยนะครับผม เมื่อกี้เข้าแต่แบบนี้นะไม่รู้เข้าต้นไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บลูกมะพร้าวนะเอ้ยเหมือนต้นนี้นะ ไม่แน่ใจต้นนี้หรือเปล่ากดเก็บไปก่อนนะครับ ต้นมันนี่ไงสีฟ้าๆนะครับผมมานะอันนี้ โอเคครับ คราวนี้เราก็ไปส่งนะครับ มาพงมะพร้าวอะไรเก็บหน้าลูกบอลอย่าออกไปเรื่อยๆนะครับลูกบอลเซนนะครับอย่างนั้นเราก็อัพเรื่อยๆเลยนะครับนี่อัพไปครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับโอเคต่อไปวิธีการซื้อนะครับ Maple Apple นะครับซื้อยังไงนะครับกล่องสุ่มนะครับ Seed Pack ของเซน Seed Pack เนี่ยซื้อยังไงนะครับมันจะมีแบบว่าหน่วยแลกเปลี่ยนอยู่อีกแล้วนะครับซึ่งเราจะหาได้จากไหนอะไรยังไงนะครับวิธีคือเหมือนกันเลยเราไปเก็บผลไม้ที่มีลูกบอลสีฟ้าพุ่งเข้าไปใส่นะครับแล้วเราก็เอามาใส่ที่ตัวทานุกินะครับตัวทานุกิคืออะไรนะครับคือ NPC อีกตัวเราก็จะสามารถซื้อซองซื้อไข่แบบเซนนะครับและวิธีการ unlock ตรงนี้เนี่ย unlock ยังไงคือเราต้องไปอัพฝั่งต้นไม้อะฝั่งปรมาจารย์ตรงเนี้ยนะครับอัพให้ เลเวลเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับถ้า1เลเวลเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไป1อันเห็นป่ะนะครับปรมาจารย์อัพเห็นว่าต้นไม้งอกมาเรียบร้อยแล้วครับก็จะขึ้นตามเลเวลนะครับถ้าปลดล็อก1เลเวลนะครับก็จะปลดล็อกกุญแจไปอีก1อัน1อัน1ขั้นเรื่อยๆในร้านค้าทาโนกินะครับหรือว่าร้านค้าตัวเนี้ยนะครับที่คล้ายๆ raccoon ตัวทาโนกิคล้ายๆกัน ในร้านค้านั้นมันก็จะเปิดไอเทมขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแนะนำว่าเราอัพเนี่ย NPC ปรมาจารย์เนี่ยให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพทานุกิทีหลังเนี่ยได้นะครับหรือว่าไปปลดล็อกทารุกิเนี่ยคือเราต้องปลดล็อกที่อาจารย์นะปลดล็อกต้นไม้ก่อนเพราะว่าทานุกิเนี่ยครับเราไปเก็บเอาตอนหลังก็ได้นะครับผมมานะฮะแล้วไปเก็บตอนไหนก็ได้เอาง่ายๆนะครับผมมานะฮะในหน่วยการซื้อตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมพี่โก้ส่งไปเมนูที่4นะครับก็จะได้เนี่ยนะครับเหรียญมาซึ่งเหรียญอันนี้สามารถเอาไปซื้อเซน seed pack ได้นะครับเอาไปซื้อไข่นะครับของคิซึเนะได้นะครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆ แต่รอบนี้เรายังไม่ไปส่งที่อาจารย์แล้ว เรายังไปส่งที่ทานุกิบ้างนะครับเอาง่ายๆคือพืชที่ติดสถานะลูกบอลเมื่อกี้นะครับผมทรานฟิลเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เป็นลูกบอลกลมๆสีฟ้าเนี่ยสามารถส่งได้ทั้ง NPC ทั้ง2ตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าส่งที่ทานุกิตัวนี้เมนูที่4นะครับส่งทั้งหมดนะครับเราก็จะได้เหรียญเพิ่มมานะครับได้เหรียญที่มุมล่างซ้ายนะครับเพิ่มมานั่นเองนะครับ นะครับทรานฟิลจนเราสามารถซื้อเซนแพ็คแบบนี้ได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมพี่โก้ซื้อมาแล้วซื้อไข่ก็ซื้อได้นะครับแล้วก็วิธีการ unlock นะครับปลาคราฟด้านล่างนะครับปลาคราฟด้านล่างตรงนี้อย่างที่พี่โก้บอกนะครับไอเทมต่างๆตรงนี้คือเราต้องไปส่งของที่ปรมาจารย์นะครับที่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็อัพต้นไม้เนี่ยให้ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราถึงจะปลดล็อกได้อันนี้น้องๆคงเข้าใจแล้วนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่ทั้งหมดนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญคืออย่าลืมกดติดตามช่องพี่โก้แล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับแล้ววิธีการเล่นเกมเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับกับอีเวนต์ใหม่อีเวนต์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในอีเวนต์หน้านะครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม